ลูกชายป้าเขียดเตือนคลิปแม่ถูกแอบอ้างใครกดดูอาจโดนแฮกข้อมูล ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของป้าเขียดหรือณภาพร หงสกุล อดีตดาราอาวุโสที่นอนป่วยมานานหลายปีเสียชีวิตที่บ้านพักจังหวัดปราจีนบุรีในวันนี้วันที่เจ็ดเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลา สิบจุดสามศูนย์ น.สิริรวมอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีโดยพรุ่งนี้วันที่แปดเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช หกสิบหก เวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.จะมีพิธีรดน้ำศพที่วัดสุทธิธรรมคลองรังจังหวัดปราจีนบุรีและมีกำหนดสวดพระอภิธรรมห้าคืน ล่าสุดดาราภาพยนตร์เผยว่าบุตรชายเบอร์ป้าเขียดเบอร์นภาพรหงสกุลแจ้งเบอร์ไม่มีคลิปการเสียชีวิตเบอร์เตือนภัยอย่าหลงเชื่อกดไปดูคลิปเบอร์อันตรายอาจเป็นเบอร์มิจฉาชีพกรณีข่าวการเสียชีวิตของนักแสดงอาวุโสเบอร์ป้าเขียดเบอร์นภาพรหงสกุลเบลเสียชีวิตยืนยันเบอร์ครอบครัวไม่มีการถ่ายคลิปเหตุการณ์เสียชีวิตบุตรชายป้าเขียดแจ้งเบอร์เตือนภัยอย่าหลงเชื่อกดไปดูคลิปเบอร์อันตรายอาจโดนแฮกข้อมูล